มาแล้วครับเจอกับเกมกิเลนมังกรฮะ มังกรขาวครับตอนนี้คือเกมสล็อตจาก พี จี ครับผม ปั่นสนุกสุดมันแค่ไหนมาดูกันครับนี่ฮะโอ้โหเปิดตาแรกก็แตกซะแล้วครับอือหือ มาครับรัวๆไหลมารัวๆครับเกมนี้ฮะ สุดยอดแค่ไหนครับนี่ครับ เดี๋ยวนี้ต้องเล่นเบ็ดไปเลยครับร้อยแปดสิบเลยครับนี่ฮะ มาดูกันว่า free spin เราจะเข้าเป็นแบบไหนครับเกมนี้ ชุด เดินนี่ฮะมาแล้วฮะนี่ฮะตัวสังเกตโอ้ scatter มาเป็นเปลวไฟเลยครับ ดอกนี้โอ้โหสิบไปครับให้สิบแตกไปรัวเลยครับ scatter มาสองตัวทันที อ่ากดไปต่อครับโอ้โห เหรียญครับควงเหรียญมาไว้ตัวเอจัดไปครับไหลต่อไปที่ ตาต่อไปมาเลยครับ ปั่นให้ดูนะนี่ฮะ ปั่นให้ดูกันสดๆไปเลยครับไหนครับบวกหรือ ลบแตกดีแค่ไหนมาดูกัน ไปร้อยแปดสิบนี่มาดูกันแล้วนี่ฮะ มังกรกิเลนครับเกมนี้ครับนี่มีหัวผักกาดขาวเลยครับกับถุงเงินถุงทองมาเป็นแถวเลยครับ อืม ตัวเคไหลไปแล้วครับอือหัวผักกาดขาวชนะไปแค่ช่องแรกเท่านั้น scatter มาล่อตาล่อใจจริงครับเกมนี้ครับโอ้โหถุงเงินแตกไปแล้ว เอานี่ฮะ ถุงเงินมาแล้วโอ้โหช่องที่สามไม่มี โอเคแต่ไว้ครับ อือหือ นี่ฮะตัวเคตัวเอตัวสิบแตกไปแล้วโอ้โหมาแล้วครับ สุนัขวายมังกรกิเลนมาอีกแล้วครับอือหือหัวอากาศแตกไปแล้วครับพร้อมถุงเงินมาแล้วครับไหลรัวๆเลยครับ ไหลไปอีกครับโอ้โหโอ้โหตัวเอไหลอีกครับอืมตัวคิวว่าไงครับโอ้โหมาพร้อมกับสุนัขวาย เอาละได้แค่สามตัวลุ้นตัวที่สี่กันครับปึ๊บปึ๊บโอ้โห ยังไม่แตกนะ เอาได้ลุ้นกันต่อครับ แตกไหลกันต่อครับถุงเงินว่าไงครับอือหือ นัดนี้ก็รับเงินรางวัลก้อนโตกันไปก่อนครับ มันก็ร้อยแปดสิบนี่ฮะ ถึง scatter ตัวที่สี่ได้มาก็ได้รับเงินรางวัลก้อนโตกันไปก่อนครับนี่ฮะ ถุงทองไว้แล้ว ถุงเงินนะถุงเหรียญนะ ไอ้ฮะ ลบเหรียญไว้ฮะ ตกมาแล้ว scatter นี่ถุงทองไปแล้วถุงเงินละ นี่ฮะ พวงเงิน นี่ถุงทองไปแล้วฮะ ถุงทองไหลรัวๆไปเลยฮะ นี่ฮะจางออกโดนปุ๊บปุ๊บโอ้โหตัวเอตัวภาษาอังกฤษแตกไปครึ่งจอเลยครับ ตัวคิวครับไปแล้ว เจ็ดสี่เจ็ดใจกันต่อครับ หัวอากาศไปเลยฮะอือหืออาหารของกิเลนฮะ ตัวสิบตัวเคครับโอ้โหแตกกันนี้เป็นแถวเลยครับโอ้โห ระเบิดเงินรางวัลก้อนโตเป็นพันแปดสิบไปเลยครับผม ตัวเคระเบิดไปแล้ว ตัวเคโอ้โหตัวเคมาไปครับโอ้ มาแล้ววายมาอีกแล้วครับไหลรัวๆแน่ครับโอ้โหสำหรับวายมาเต็มที่เลยครับโอ้โหเตียทีเป็นครึ่งจอครึ่งจอครับไหลเรื่อยๆเลยครับโอ้โหวายมาอีกครั้ง สุดยอดมากเลยครับเกมนี้ครับตัวสิบไปเต็มจอครับพร้อมจะรักวายถุงเงินมาเป็นว่าไงครับโอ้โหพลาดไปเองเต็มเลย อย่างน้อยก็ได้โอ้โห หลอดนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ รับเงินรางวัลน้อยจ้าไปสี่พันเลยทีเดียว สุดยอดมากครับ บวกไปเลยฮะนี่ฮะแสนแตกไปแล้วหนึ่งแสนหนึ่งพันเลยครับ สุดยอดมากเลยครับเกมนี้ ไหลสุดโหดสนุกสุดมันกันอย่างแน่นอนครับไปเล่นกันได้ครับกับเกมกิเลนมังกรเกมนี้ฮะนี่ฮะ สนุกสุดมันอย่างแน่นอนครับ